สามจุดตายในการเทรด forex ที่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวด แต่ถ้าไม่รู้คุณก็จะไม่มีวันประสบผลสำเร็จในตลาดนี้ จุดตายข้อที่ หนึ่ง รู้เทคนิคเยอะแต่กำไรไม่มาตาม เป็นกันไหมคะทุกคน อะไรที่เขาบอกว่าเทรดแล้วดี เทรดแล้วได้กำไรเนี่ย เราก็ไปเรียนมาหมดละ tip and tricks แต่ละอย่างก็ไปเรียนมาหมด แต่ก็เทรดไม่เป็นกำไรสักที เพราะว่าทุกเทคนิคที่เราเรียนมาตีกันในหัวมันเลยขาดความชัดเจนนั่นเอง เราอะรู้ทุกเทคนิคแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันไหนนะคะ ที่มันเหมาะกับเราเนี่ยแหละค่ะ คือปัญหา จุดตายข้อที่ สอง อยากเสี่ยงสูงแต่ใจไม่พร้อม พอพอร์ตเล็กๆนะคะร้อยเหรียญเนี่ยปั้นไป ห้าร้อย เหรียญเนี่ยกลับทำได้นะคะ แต่พอพอร์ตเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้น สิ่งที่มันจะตามมานะคะ ก็คือเราก็อยากใช้ความเสี่ยงที่จะมากขึ้นเพื่อที่จะให้ได้ return ที่มันมากขึ้นใช่ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขนาดใจของเรานะคะ มันยังยอมรับในความเสี่ยงนั้นไม่ได้ จุดตายข้อที่ สาม นะคะ ก็คือการทำผิดซ้ำๆแต่ยังไม่รู้ตัวนั่นเอง รู้ไหมว่าพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยอย่างเช่นการ overtrade การเข้าแบบไม่มีแผน หรือว่าการไม่มีแผนสำรองอะไรเลย แล้วกดเทรดย้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆ เจอปัญหาเดิมๆแต่ไม่เคยแก้ บางทีนะคะ ก็จะไหลไปกับการ big win คิดว่าตัวเองอะเก่งแล้ว แต่ที่จริงอะยังมีอะไรที่ต้องรู้อีกเยอะ แล้ว สาม จุดตายนี้จะแก้ได้ยังไง ข้อแรกนะคะ การเก็บสถิติสำคัญมาก เทคนิคที่เราเรียนมาแต่ละอย่างนะคะ ทุกคนต้องมาทำการเก็บสถิติแล้วว่าอันไหนที่ให้ อาร์ อาร์ เราได้สูง อันไหนที่ win rate สูงนะคะ เราก็จะไปให้น้ำหนักกับอันนั้นมาเป็นท่าไม้ตายของเรานั่นเอง ข้อที่ สอง นะคะ ก่อนเทรดทุกครั้งต้องคิดหา worst case scenario ก่อน เฮ้ย ถ้า worst case ของเราคือการ เอส แอล เนี่ย เราจะยอมรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ แล้วเราพร้อมที่จะยอมรับความเสี่ยงนั้นไหม ถ้าเราพร้อมแล้วก็ค่อยกดออเดอร์นั้นนะคะ จะได้การการ overtrade ใน step ถัดไปนั่นเอง และข้อที่ สาม นะคะ ทุกคนต้องรู้ตัวเองให้ทันให้ได้ อะไรที่มันทำให้เราเนี่ยแพ้อยู่ซ้ำๆพฤติกรรมเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยต้อง track ตัวเองออกมาว่ามันเกิดจากอะไร เรากำลังอยู่ในสภาวะไหน อารมณ์ควบคุมไม่ได้ไหม หรือว่าตอนนั้นเนี่ยจิตใจเราอยู่ในเลเวลไหนอยู่ ซึ่งการ track ตัวเองนะคะ ชมแนะนำนะว่าให้เอาสมุดเล่มหนึ่งมานะคะ แล้วมาดูซิว่าแผนที่ทำให้เราแพ้ หรือว่าแผนที่ทำให้เราพอร์ตแตกเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วจดออกมาเลยว่ามันมีพฤติกรรมไหนบ้างที่เป็นต้นเหตุ ใครอยากให้ชมเจาะลึกเรื่องความผิดพลาดข้อไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ลองคอมเมนต์มาเล่าปัญหาให้ชมฟัง เพื่อที่ชมนะคะ จะได้แก้ปัญหาให้ตรงกับคุณมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามชมไว้นะคะ สุดท้ายนี้ไม่โลภก็เลยได้ค่ะ